ค่ะสำหรับไฟลัม Mollusca นะคะ จะมีทั้งหมด 3 คลาสหลักๆค่ะ เราจะมาอธิบายคุณลักษณะทั้ง 3 คลาสดังนี้นะคะ คลาสแรกนะคะ ได้แก่คลาส Bivalvia ค่ะ จะเป็นหอยสองฝานะคะ ลักษณะเด่นนะคะ ได้แก่ลำตัวแบนข้างนะคะ จะต้องขุดโคลนทรายเพื่อฝังตัว ส่วนหัวเสื่อมจะไม่มีหนวดและตา ส่วนเท้านะคะจะแบนราบเป็นรูปลิ่มเพื่อใช้ขุดพื้นค่ะ โพรง mantle นะคะจะกว้าง เหงือกจะเป็นแผ่นใหญ่กรองอาหาร และแลกเปลี่ยนแก๊สค่ะ การเคลื่อนที่นะคะ การทำงานร่วมกันระหว่างกล้ามเนื้อเท้า และแรงดันเลือดในแอ่งเลือดค่ะ ต่อไประบบประสาทนะคะ Cerebral ganglia นะคะ จะมีเส้นประสาทควบคุมการประสานงานของเท้าและการเปิดปิดเปลือกค่ะ ต่อไป visceral ganglia ค่ะ จะควบคุมการทำงานของอวัยวะภายในกล้ามเนื้อยึด ฝาและท่อน้ำค่ะ ระบบย่อยอาหารนะคะ จะกินอาหารโดยการกรองผ่านเหงือกค่ะ และระบบหมุนเวียนนะคะ จะมีระบบหมุนเวียนเลือดแบบเปิดค่ะ ต่อไปอวัยวะรับความรู้สึกนะคะ จุดตาจะรับแสงรับภาพไม่ได้ จะอยู่ที่ขอบของเยื่อ mantle ค่ะ ต่อไปอวัยวะสัมผัสนะคะ จะกระจายอยู่บนเยื่อของ mantle ค่ะ ค่ะ ไปดูโครงสร้างของ Bivalvia กันเลยนะคะ รูปภาพแรกนะคะ จะได้แก่ ส่วนที่ลูกศรชี้นะคะ ก็คือ umbo ค่ะ เมื่อส่วนปลายชี้ไปทางไหนนะคะ ฝั่งนั้นจะเรียกว่า anterior ค่ะ จะมีระบบประสาทส่วนหัวและเท้าจะอยู่ที่ส่วนนี้ค่ะ ด้านตรงข้ามนะคะจะเป็น posterior ค่ะ จะมีท่อน้ำเข้าและออกให้เห็นอยู่ที่ส่วนนี้นะคะ ต่อไปรูปภาพที่ 2 นะคะ ได้แก่ส่วนที่ลูกศรชี้นะคะ ได้แก่ hinge ค่ะ จะเป็นบานพับนะคะ เอาไว้ยึดฝาบนฝาล่างค่ะ รูปภาพที่ 3 นะคะ ค่ะ ส่วนประกอบก็จะมี gill นะคะ gill ก็คือเหงือก เป็นตัวทำหน้าที่กรองจะมี 1 คู่ค่ะ ต่อไป adductor muscle นะคะ จะเป็นกล้ามเนื้อที่เอาไว้เปิดปิดฝาที่เอาเป็นกล้ามเนื้อที่เอาไว้ยึดเปิดปิดฝาหอยค่ะ ต่อไป mantle นะคะ ก็คือเยื่อบางๆที่ปกคลุมอวัยวะค่ะ อวัยวะข้างในนะคะ ก็จะเรียกว่าโพรง mantle ค่ะ ต่อไป kidney นะคะ จะเป็นการขับถ่ายของเสียค่ะ จะเหมือนไตประเภท Metanephridia ค่ะ ต่อไปนะคะฟุตนะคะ ก็คือเท้าที่ใช้ในการเคลื่อนที่ค่ะ ต่อไปรูปภาพที่ 4 นะคะ เราก็จะมาดูทางเดินน้ำหลักๆกันนะคะ ได้แก่ entrance siphon ค่ะ ได้แก่ก็คือท่อน้ำเข้านะคะ จะอยู่ด้านท้องค่ะ และ extrance siphon นะคะ จะเป็นท่อน้ำออกนะคะ จะอยู่ด้านหลังค่ะ จะมีหน้าที่เป็นตัวนำอาหารและออกซิเจนนะคะ ค่ะ รูปภาพต่อไปนะคะ เราก็จะมาดู pallial line นะคะ pallial line ก็คือแบบเมื่อเยื่อ mantle นะคะ ลอกออกมานะคะ ก็จะเห็นลายนะคะ ก็จะเรียกว่า pallial line ค่ะ ค่ะสำหรับคลาสต่อไปนะคะ ได้แก่คลาส Cephalopoda ค่ะ ลักษณะเด่นนะคะก็คือจะเป็นกลุ่มสัตว์ที่ว่องไวว่ายน้ำได้ดี ระบบประสาทจะเจริญดีมาก จะมีตาขนาดใหญ่รับภาพได้ และเยื่อ mantle นะคะจะมีกล้ามเนื้อที่หนา มี radula นะคะ เหงือก และมีเซลล์เม็ดสีที่ชั้น epidermis ค่ะ อาศัยอยู่ในทะเล บริเวณหน้าดิน รูปร่างที่เปลี่ยนแปลงไปจากหอยนะคะ เท้าปรับเปลี่ยนไปเป็นท่อน้ำล้อมรอบปาก เปลือกเปลี่ยนเป็นรูปฝังในตัวทางด้านหน้าของลำตัว ด้านที่มีสีเข้มนะคะ จะมีโครงร่างภายในฝังอยู่เป็นด้านหลังค่ะ เรียกว่า dorsal ด้านที่มีท่อน้ำนะคะ สีซีดจะเป็นด้านท้องเรียกว่า ventral ค่ะ จะมีหนวด 10 เส้นนะคะ แบ่งเป็น 2 ประเภท หนวดสั้นคือ arm จะมี 8 เส้น 4 คู่ เพศผู้นะคะจะมีหนวดสั้นคู่ที่ 4 ข้างซ้ายนับจากกึ่งกลาง ช่วยส่งสเปิร์มาโทฟอร์ขณะผสมพันธุ์ เรียกว่าหนวด hectocotylized เดิม หนวดยาวนะคะ tentacle นะคะ จะมี 2 เส้นมี 1 คู่ค่ะ ระบบย่อยอาหารนะคะ จะกินสัตว์อื่นเป็นอาหารเช่น ปลา กุ้ง ปู หอย ท่อทางเดินอาหารนะคะ จะประกอบไปด้วยปาก หลอดอาหาร กระเพาะอาหาร ลำไส้ค่ะ ระบบขับถ่ายนะคะ จะมีไตช่วยในการกำจัดของเสีย ระบบหมุนเวียนเลือดจะเป็นระบบปิดค่ะ เลือดจะอยู่ในเฉพาะเส้นเลือดจะไม่ออกมาอยู่ในแอ่งเลือดนะคะ ค่ะ ไปดูโครงสร้างของ Cephalopoda กันเลยค่ะ ส่วนที่ลูกศรชี้นะคะ pen นะคะ pen จะเป็นเปลือกนะคะที่ลดรูป จะเป็นแท่งใสๆอยู่กลางหลัง เรียกว่า pen นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะคือ fin fin คือปีกค่ะ ที่มีหน้าที่ที่ช่วยในการเคลื่อนที่ค่ะ ต่อไปนะคะ รูปภาพแรกนะคะ ได้แก่ tentacle ค่ะ ก็คือหนวดยาวนะคะที่มี 1 คู่ค่ะ ต่อไป arm นะคะ ได้แก่หนวดสั้นค่ะที่มีทั้งหมด 4 คู่ค่ะ ไซฟอนนะคะก็คือท่อน้ำนั่นเองค่ะ ต่อไป gill นะคะก็จะมี 1 คู่เหมือนกันค่ะ ต่อไป nidamental gland นะคะ ก็คือต่อมเปลือกไข่นะคะที่อยู่ในช่องลำตัวค่ะทำหน้าที่สร้างเปลือกหรือถุงรังไข่ค่ะ Ovary with egg ค่ะก็คือไข่ค่ะ Mantle นะคะ Mantle ของ สัตว์ในคลาสนี้นะคะจะมีความหนา มากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ buccal ค่ะ ก็คือจะมีรูปากอยู่ตรงกลางนะคะ จะมีจออยู่ข้างในค่ะ จอก็คือเขี้ยวนั่นเองค่ะ ต่อไป ink sac นะคะ ก็คือถุงเก็บหมึกนะคะ ต่อไป retractor muscle ค่ะ จะเป็นส่วนที่ยึดส่วนหัวกับลำตัวค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ได้แก่คลาส Gastropoda ค่ะ จะเป็นหอยฝาเดียวนะคะ ลักษณะเด่นก็คือจะมีเปลือกฝาเพียงชิ้นเดียว ส่วนหัวจะเจริญดีเห็นได้ชัด เท้าจะเป็นแผ่นแบนเกาะเคลื่อนที่ ส่วนหัวนะคะ เท้าจะติดกันจึงเห็นพร้อมกันตอนยึดตัวออกนอกเปลือก จะมีกล้ามเนื้อยึดแกนกลางของเปลือก จึงยืดหดเท้าออกจากหัวได้ค่ะ เรียกเปลือกว่าโปรโตคอนนะคะ นี่นะคะก็คือ AP ค่ะ AP ก็คือ ส่วนปลายยอดสุดของเปลือกหอยค่ะ ต่อไปนะคะ ระบบหายใจนะคะ กลุ่มที่อยู่ในน้ำนะคะ จะใช้เหงือกแลกเปลี่ยนแก๊ส ผ่านทางช่องเปิดของ promantle ค่ะ จะมีอวัยวะใน promantle ที่ใช้ในการตรวจสอบตะกอนในน้ำ เรียกว่า operculum ค่ะ operculum นะคะ กลุ่มที่อยู่บนบกนะคะ จะใช้ปอดที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนแก๊สค่ะ การสืบพันธุ์นะคะ การปฏิสนธิแบบข้ามตัวจะมีการจับคู่ มีอวัยวะที่ใช้ในการจับคู่ อวัยวะสร้างเซลล์สืบพันธุ์ที่อยู่ด้านหลังนะคะ เรียกว่า ovotestis นะคะ อวัยวะรับความรู้สึกนะคะ ก็คือหนวดและตา ตาจะอยู่ที่ปลายหนวดทั้งสองข้างค่ะ ระบบประสาทนะคะ ได้แก่ cerebral ganglia ค่ะ จะอยู่เหนือหลอดอาหาร และ pedal ค่ะ ganglia และ petrous ganglia ค่ะ ค่ะ ไปดูโครงสร้างของ Gastropoda เลยนะคะ ค่ะรูปภาพแรกค่ะ ก็จะมี mouth นะคะ และ anal ค่ะ และ gill จะมี heart นะคะ ก็คือหัวใจค่ะ mantle cavity ค่ะ anus และ mantle เยื่อบางๆค่ะ และจะมี radula นะคะ ก็จะเป็นอวัยวะที่ใช้ในการกินค่ะ และฟุตนะคะ ที่แผ่ขยายที่ใช้ในการเคลื่อนที่ค่ะ